นอกจากจะเป็นเรื่องงานแล้ว ก็เรื่องของเราค่ะคุณถา
ผู้หญิงอะไร ใจโลเล เดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิก
เกดว่า ถึงเวลาของเราแล้วค่ะ
คงอยากจะแต่งงานกับไอ้ถาปนะจนตัวสั่นนะสิเนี่ย
อย่าลืมนะคะ
คราวนี้ดูยายเกดจริงจังมากเลยนะครับคุณพ่อ
ใช่ <laughs> รับรองได้ว่าสะใจไอ้เกดอย่างแน่นอน
สรรพคุณขอให้เป็นแบบนั้นเธอจะได้สมความปรารถนาถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะลูกคนนี้ จะนำหัวหมู มาถวายนะพี่คะ แค่ครึ่งหัวค่ะ
เออคุณนายครับครึ่งหัวมันจะได้ผลเหรอครับ
เออก็อาศัยความมุ่งมั่นของน้องเกดอีกครึ่งไงพี่ตู่
โอ้ โอ้ถ้างั้นคุณเกศท่าทางจะได้แต่งงานกับนายถาแน่ๆเลยคราวนี้
อืม
เข้าใจอะไรผิดเปล่าในตุ
อ๋อทำไมล่ะครับ
คราวนี้ยายเกดไปบอกเลิกกับนายถาต่างหาก
โอ้โหนี่ก็จำเลยสิครับ
อืมอะไรเนี่ย สะใจนักเหรอเห็นคนอื่นเขาเลิกกันนะฮะ
เอ้าสะใจสิครับถูกใจผมด้วย
ว่าอะไรนะ
<laughs> ก็คือว่า คนนิสัยไม่ดีอย่างนายถาปนะเนี่ยก็ต้องอกหักดังเปาะ
อืม
แล้วก็ต้องได้รับบทเรียนที่สาสมจากคุณเกศในฐานะที่มาทำให้คุณเกศของผมเนี่ยเจ็บใจ
อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
อ๋อคือ <laughs> คุณคุณเกศของพวกเราทุกๆคนนี่แหละ
อ๋อ
<laughs> เออ
อ่า มีเหตุมีผลอ่านะเป็นยังไงคิดว่ามา
พรุ่งนี้แล้วนะคะถาจะได้ไปทางใครทางมันสักที เฮ้ยโล่งอกสักที ไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนเลย
<coughs> ผมขอแสดงความดีใจอย่างสุดซึ้งเลยนะครับคุณเกศ
ไม่เกี่ยวอะไรกับนายอ่ะ
เอ้าก็ต้องเกี่ยวสิครับผมกับคุณเกศนี่ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันที่ไหนอ่ะ
พูดที่มันดีๆหน่อยนะ ตัวฉันเนี่ยนะมาจากนู่น ส่วนนายเนี่ยนะก็เป็นแค่คนขับรถ
แล้วทำไมล่ะครับคนขับรถเนี่ยจะดมดอกฟ้ามั้งไม่ได้เลยครับ
นี่อย่ามาทะลึ่งกับฉันนะ
เอ้า ผมพูดอยู่ตรงไหนอ่ะนี่ไงดอกฟ้าเนี่ยผมก็เตรียมมาดมแล้วเนี่ย
ดอกฟ้าอะไรล่ะฮะ เปื้อนสีเต็มหมดเลยดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย ก็ดอกฟ้าจริงๆเนี่ย มันยังไม่ร่วงหล่นลงมาจากหอคอยงาช้างนี่ครับ
บ้า บ้า คุณแม่ค่ะเดี๋ยวไปก่อนนะคะ
จ้าโชคดีนะลูกนะ
ค่ะ สู้ๆๆนะคะน้องเกดนะ จ้า
คุณเกศคุณเกศรอผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปส่ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ก็ผมจะไปส่งคุณเกศนะครับ
ไม่ต้องวันนี้ลูกฉันไปคนเดียวดีแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่ามีใครจะมาทำร้ายอะไรแล้วใครจะคอยช่วยเหลือล่ะครับ
พี่ตู่พูดอย่างกับคุณหาจะมาทำร้ายน้องเกดที่บอกเลิกนั่นแหละนี่เจี๊ยบจะบอกให้นะถ้าใครทำร้ายน้องเกดนะจะต้องผ่านมือเจี๊ยบไปก่อนเจี๊ยบจะตบตบตบสั่งสอนให้
ลูกฉันน่ะไปคนเดียวดีแล้วรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้ลูกฉันกำลังจะหูตาสว่างและและส่วนฉันก็กำลังจะรับทรัพย์
แล้ว รับทรัพย์มาจากอะไรครับ
ทรัพย์มาจากที่นี่ไงล่ะ เธอจะต้องเอาขนมพวกนี้ไปขายให้หมดจะต้องได้หนึ่งหมื่นบาท ถ้าได้ไม่ถึงไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นใบหน้า
พี่ตุจริงๆแล้วเนี่ยเจี๊ยบก็ออกแรงเหนื่อยเหมือนกันนะพี่ตุอย่าลืมเม้มเม้มกำไรเจี๊ยบด้วยนะนะ
ขนมสี่ถุงหมื่นหนึ่ง เอ้า จะได้เหรอวะ
เฮ้ย ขนมอะไรของแกวะเนี่ยตั้งหมื่นหนึ่งอ่ะ
ค่าขนมของว่าที่แม่ยายเว้ยมาเร็ว
โอ้ แน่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  เสือกลืนน้ำลายตัวเองนี่หว่า ตกหลุมรักคุณเกดกันแล้วเด้ ไหนก็บอกจะไปแก้แค้นเขาไง ฮะ
ต้องไปแล้วอ่ะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะเนี่ย
เอานะไปคุยกันเวลา
เฮ้ย เออเว้ย อารมณ์มันยังกับพายุแล้วนี่จะพัดไปไหนเนี่ย
เธอเธอมาจากไหน